สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพระรองกับกองขยะอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้มาเจอกับ ขยะอิเล็กทรอนิกส์ครับว่างเว้นจากการแกะหม้อแปลงสักหน่อยครับเดี๋ยวสิลืมวิชาเก่าเนาะมื้อนี้ได้แผนงานมาขนของแบบจุกๆครับพี่น้องเพราะว่าของเรานี่มีจำนวน พระรองกับกองขยะก็คิดว่ามันจะ ขนบ่เบิดแต่ก็ ด้วยการวางแผนการจัดเรียงของทีมงานเฮาที่มีประสบการณ์เนาะ เดี๋ยวเฮา ค่อยวางแผนการเคลื่อนย้ายกันต่อไปขย้อนพี่น้อง ได้รถมือแปดของ พี่ๆนักการ แถวนี้เนาะ บ่แม่นยืมเด้ลอยไปใส่ เพื่อลดระยะเวลาการย่างขนของ ย้ายของนะครับ ไกลเติบนะครับ ถ้าขนหิ้วขนนี่ก็สิใช้เวลาหลายพอประมาณ ยืมเขามาดอกชั่วคราว สิว่าลักก็บ่แม่นกลุ่มที่ได้ก็เป็นพวก UPS คอมพิวเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ จอมอนิเตอร์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ส่งสัญญาณ LAN network ได้รถก็ขนกันใหญ่เลยครับ โอ้ยมันก็สบายแล้วเนาะมีรถ ขนส่งมีรถทอย อย่าปากแห้งเด้อ เดี๋ยวเจ้าของรถเขาสิมาคิดค่าเช่าอีกยากอีกสูญเสียงบประมาณไปต่อกันอีก ขนกันไป พัดหลอกพัดลม นอกจอยของเฮา คล่องตัวซะเหลือเกิน ถึงจะ หุ่นหมีแต่ก็เป็นที่คล่องตัวนะครับ เรื่องการขนงานนอกพื้นที่นี่เธอคล่องคัก ไปจัดเรียงกันไป ขยะอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้หมดอายุการใช้งานจากทางราชการครับ พระรองกับกองขยะ ก็ประมูลได้ก็มาเก็บ ในการจัดเรียงก็จ้างรถ6ล้อมี2ช็อตนะครับบ่รู้จะหมดหรือบ่หมด แต่ว่าด้วยการวางแผนของพระรองกับกองขยะนะพระรองกับกองขยะคิดว่าหมดครับ ครับในส่วนที่2ของ ครุภัณฑ์ที่เฮาประมูลได้นะครับ ก็จะเป็นหมวดของกลุ่มโต๊ะเก้าอี้แล้วก็เครื่องเล่นต่างๆนะครับ การวางแผนของพระรองกับกองขยะก็จะเน้นการตัดซอยย่อย ให้ได้ ขนาดเล็กและเรียบที่สุดนะครับ เพราะว่างบประมาณเรื่องการ จ้างรถขนส่ง เฮาก็ต้องคิด ในการขนย้าย ครุภัณฑ์ต่างๆเฮาต้องเฮ็ดให้คุ้มค่าที่สุดครับ อุปกรณ์ของพระรองกับกองขยะที่ใช้ภาคสนามก็จะเป็นการจัดเต็มครับ พวก เครื่องตัด ไร้สาย ชุดแก๊สก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาไปในสถานที่ที่บ่มีไฟฟ้าเนี่ย มันก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ ความคล่องตัวในการใช้ก็เป็นประเด็นสำคัญในการลดระยะเวลาในการเฮ็ดงาน เพื่อเซฟต้นทุน การเช่าโรงแรม หรือว่าการจ้าง รถขนส่งเพิ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดเรียง ในรถ6ล้อ ขนาด7เมตร50เพียงคันเดียวนะครับ ที่พระรองกับกองขยะ ขนแล้วประมาณ4ทุ่มครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาติดตามการรื้อและการชำแหละของต่างๆกันครับ